โพสต์สินค้า หารายได้ของ youpik นะครับผม สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pauler Luiz อีกครั้งนะครับผม วันนี้ก็ตามสัญญานะครับคลิปนะฮะที่เราบอกEP ที่แล้วของ youpik นะครับว่าเราจะทำคลิปการโพสต์สินค้า หารายได้ของ youpik นะครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยครับโย ก็ก่อนอื่นต้องอธิบายก่อนว่า youpik แอป youpik นี่คืออะไร แอป youpik ก็คือแอปที่ หารายได้อีกหนึ่งช่องทางสำหรับคนที่ขาช็อปอยู่แล้วอะครับชอบสายที่แบบชอบออนไลน์ฮะ เป็นแอปที่อันดับต้นๆของประเทศไทยเลยครับ ตอนนี้ที่คนเนี่ย เอาไปหารายได้อีกหนึ่งช่องทาง เป็นแอป ที่ มี backup เป็น Lazada ครับ ทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูว่านี่ฮะ ดาวน์โหลดถ้าเป็น iOS ดาวน์โหลดตรงนี้เลยฮะ นี่ youpik ซึ่งมันจะแตกต่างกับ Lazada Shopee Lazada Shopee นี่ก็คือใครก็ได้ที่สามารถมีสินค้าและลงขายได้ แต่ youpik เนี่ยมันต่างกันนะฮะ เพราะว่าสินค้าเขาต้องคัดกรองสินค้าที่เป็นแบรนด์ชั้นนำฮะ ทุกๆสัปดาห์มันจะมีสินค้าที่แบบแบรนด์แท้แล้วก็แบรนด์คุณภาพกว่า100ชนิดที่เข้าร่วม youpik นะครับผม ถ้าเป็น Lazada กับ Shopee เนี่ยฮะคนขายก็ขายไปถูกไหมฮะ คนซื้อเนี่ยฮะก็คือเราสั่งเขาเขาก็ส่งให้เราใช่ไหมครับ เราก็รับของมา แต่ youpik เนี่ยเราสั่งของเขาปุ๊บ ของมาเราถูกไหมฮะ ในราคาที่กำหนดจุดๆๆแต่เราได้คอมมิชชั่นสำหรับ สินค้านั้นๆ แล้วแต่สินค้าว่ามันจะมากน้อยแค่ไหนต้องดูที่สินค้านะครับ แล้วก็แคมเปญนั้นๆ ซึ่งมันจะแตกต่างกับ Lazada นะฮะ จะอธิบายก็คือแอป youpik เนี่ย มันจะมี 2 ระบบก็คือระบบ Dropship กับระบบ Affiliate Program ระบบ Dropship เนี่ยก็คือเราเอาภาพข้อมูลสินค้า หรือราคาเนี่ยเราสามารถไปโพสต์ขายใน Facebook ส่วนตัวเพจของเรา IG Line หรือช่องทางไหนก็ได้ที่เราสามารถ โพสต์ณขณะนั้น แต่ว่า เราโพสต์เนี่ยปุ๊บ ซึ่งจะมีคนซื้อถามเราว่านี่ราคาเท่าไหร่ เราก็บวกส่วนต่างไปเนาะนี่ก็คือแกปกำไรที่เราได้อีกต่างหากนะฮะ เขาก็ โอนเงินให้เราเราก็ได้ส่วนต่างเราก็สั่งของใน youpik ซึ่งเราไม่ต้องรับปัญหาในการขนส่ง มี บริษัทที่อยู่ ใน youpik เขาก็ส่งให้เรานี่ก็คือ dropship ครับ dropship ที่เราไม่ต้องเหนื่อยอะไรแค่ กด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 ซึ่งยุคนี้เขาก็กดกดกดอยู่แล้วอะฮะเราก็ ขายแบบนี้ก็คือนี่เขาเรียกว่าระบบ dropship ระบบที่1ส่วนระบบที่2คือ Affiliate Program คือ เราทำแล้วใช่ไหมฮะเราให้ลูกค้าของเราเนี่ย ไปซื้อที่ระบบ youpik ได้เลย โดยผ่าน ID แนะนำของเรา ถามว่าเอ้าพี่แล้วถ้าเป็นแบบนี้เราไม่ได้กำไรสิไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ คือการแนะนำแบบทางอ้อมของ youpik ทำ ซึ่ง Affiliate Program อ่ะ ถ้าลูกค้าเราซื้อของโดยผ่านรหัสแนะนำของเราเนี่ย เราจะได้ส่วนต่างอีกนะครับ เหมือนค่าคอมอะฮะเราก็จะได้ค่าคอมอีก ก็เสมือนกับว่า ซื้อผ่านเราแต่เราไม่ต้องเหนื่อยอะไรฮะเราจะได้อีก แล้วถ้าเขาเป็น Youpiker อีกอะฮะมันจะมีระบบขั้นของมัน ถ้าเขาเป็น Youpiker เราก็จะยิ่งได้เพิ่มฮะ คนที่ได้เงินเยอะๆจากแอป youpik อ่ะเขาก็ทำอย่างนี้กันเลยฮะ มันสุดยอดไหมฮะมันสุดยอดมากผมถึงตะลึงว่าเฮ้ย เราต้องทำได้แน่นอน เข้าสู่โหมดรายละเอียดการโพสต์ได้เลยครับ ครับผมก่อนอื่นเราก็มาดูตรงนี้เลยฮะ สินค้าสุขภาพมันจะมีหมวดหมู่สินค้าสุขภาพสินค้าแฟชั่นผู้ชายแฟชั่นผู้หญิง เครื่องใช้ แล้วก็เดี๋ยวกดตรงนี้ นี่ เยอะแยะมากเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขออนุญาตเป็น ตัว เป็นรองเท้านี่แล้วกันเนาะ รองเท้า ขออนุญาต อันนี้นะฮะ อันนี้ที่เราพูดถึงนี่ก็คือการ dropship นะฮะ การ dropship กดที่ลูกศรครับผม ลูกศร มันจะมีการคัดลอกลิงก์คัดลอกอะไรอย่างนี้นะฮะ นี่ภาพของมัน แล้วก็คัดลอกลิงก์ก่อน แล้วก็เข้าในไอ้นี่ทีกดตรงนี้ กดตรงดาวน์โหลดนะครับกดตรงดาวน์โหลดนะฮะ ปุ๊บ ดาวน์โหลดทันที โอเค เราก็ถ้าเราจะ copy ข้อมูลเราก็แค่กดตรงนี้ นี่มันจะขึ้นว่าคัดลอกสำเร็จแล้วก็คือเราคัดลอกแล้ว เดี๋ยวเราไปดูหน้าเฟซกันเดี๋ยวผมจะโพสต์เป็นตัวอย่าง ปั๊บ นี่นะฮะเข้ามาแล้ว1 2 3 4นี่ เห็นไหมครับ เห็นไหม ผมโพสต์แล้วนี่ เดี๋ยวผมจะใส่ข้อมูล ในระบบมันราคา110 บาทซึ่งเราจะอัพราคาเป็น130 บาท130 บาท 10 บาทนะครับ อันนี้คือซื้อ เหมือน dropship นะฮะก็คือเขาส่งให้เราเราก็แค่แชทกับลูกค้าก็แค่นั้น ส่วน ก็กด เลยนะฮะ ก็แค่โพสต์กดโพสต์เลยปึ้ง เห็นปะ ก็ถ้าเพื่อนเราสนใจหรือใครสนใจที่เห็นโพสต์ของเราแล้วเฮ้ยสินค้ามันดี เราก็สามารถพูดคุยกับลูกค้าได้ แค่นี้จริงๆฮะไม่ยากเลย นี่คือ dropship ถ้าเราโพสต์อย่างนั้นใช่ไหมฮะเราจะขายเหมือน affiliate คือเชิญลูกค้าของเราไปซื้อในแอป youpik โดยตรงอ่ะซึ่งราคามันจะถูกอีกจะบอกเขาใช่ไหมฮะแต่ว่า มันจะได้ค่าคอมใช่ไหมฮะเราก็แค่คัดลอก นี่ฮะ ลิงก์ของเราฮะ ส่งไปที่ลิงก์ มันจะมีรหัส ID ของเราแนะนำ โพสต์เหมือนเดิมฮะเมื่อกี้ก็แค่หรือไปตรงที่อันเก่าก็ได้เราก็แค่แก้ตรงนี้แก้โพสต์ แล้วก็ใส่ลิงก์ของเราเพิ่มเติม นี่ฮะ มันก็จะขึ้นว่า ลิงก์เป็นลิงก์ที่แนะนำสำหรับ ของช่อง Pauler Luiz ครับ ซึ่งถ้ามีลูกค้าซื้อมาเราก็ได้เงินค่าคอม โอเคฮะนี่ฮะ ก็แค่นี้ฮะ แค่นี้จริงครับทุกคนไม่ยากเลยฮะแต่ว่าต้องอาศัยการขยันทำหน่อย เดี๋ยวเรามาดูว่ารายได้ของผมเมื่อคืนได้เท่าไหร่ ไปดูกันเลย ครับนั่นก็คือส่วนน้อยที่ทำนะฮะแต่ถ้าใครขยันอีกอ่ะ ผมก็เชื่อว่าได้อีกเยอะ ครับสำหรับพี่ๆที่ทำก่อนหน้าเร็วคือเขาได้แบบหลัก หมื่นหลักแสนได้เยอะกว่าผมอีกซึ่งเราตามเขา เราก็คนหนึ่งที่ต้องทำอย่างได้อย่างเขานะฮะทุกคนก็ ฝากด้วยนะฮะถ้าใครจะสมัครก็คือนี่เลย นี่สมัครตรงนี้นะเอารหัสผมไปสมัครนะฮะเดี๋ยวผมจะลากเข้ากลุ่มแล้วก็สอนด้วยตัวเองก็ได้ครับ เนาะ เอาละครับทุกคนก็ ตื่นเต้นมากครับเพราะว่า เราก็เคยขายของนะแต่ว่ายังไม่เคยหารายได้แบบจริงๆจังๆใน youpik นะแต่ว่าคิดว่ารอบเนี้ย จะจริงจังฮะดูห้องเลยฮะเปลี่ยนเป็นสีชมพูทาสีชมพูเลย <laughs> คือแบบตั้งใจมากคือถ้าคนเราตั้งใจทำอะไรผมว่ามันก็ ประสบความสำเร็จแล้วฮะแล้วก็จากดู รีวิวจากคนที่ทำ youpik โอ้โห ผลลัพธ์ก็น่าทึ่งนะสิ่งอะไรใหม่ๆนะฮะผมว่ามันเริ่มโอเคสำหรับ เจนใหม่คนรุ่นใหม่ที่อยากมีรายได้แต่ว่าชอบอยู่บ้านหรือชอบแพลตฟอร์มออนไลน์ เป็นหลักนะครับผมว่าแนะนำเลยครับแอป youpik นี่เลยครับผม คลิปนี้แนะนำวิธีการโพสต์ในเฟซแล้วก็ เฟซส่วนตัวของเรานะฮะคลิปหน้าเราจะสอนแพลตฟอร์ม การหารายได้ของ youpik ในแพลตฟอร์ม Line IG แล้วก็ในช่องทางอื่นๆก็วันนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปผมก็กดไลค์ให้กำลังใจหน่อยครับแต่ถ้าใครชอบมากๆแล้วเนี่ย ฝากกดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งขอบพระคุณมากสำหรับคนที่ดูเข้ามาดูนะฮะเป็นกำลังใจให้ผม เยอะเลย บ๊ายบายเจอกันคลิปใหม่ครับ